สำหรับในการครองคู่นะครับ เป็นเรื่องธรรมดา อาจมีบางครั้ง ที่กระทบกระทั่งกันมั่ง ไม่เข้าใจกันมั่ง ทำผิดพลาดมั่งนะครับก็ขอให้ให้อภัยซึ่งกันและกัน นะหันหน้า ปรึกษากันคุยกัน แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายไปด้วยกัน นะครับแล้วอยู่กันอย่างมีความสุขจนแก่จนเฒ่าตราบชั่วนิรันดร์
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้อย่ามีเมีย
เดี๋ยวให้ เขียนตัวอักษรนะคะ โดยใช้เอวเขียนค่ะ
<laughs> โอเค อันนี้ร้องให้ทุกคนฟังเลยนะ เวลาจะอ่อน น้อยหนาแล้วก็หนาน้อยน้อยหนาน้อยน้อยหนาน้อยน้อยหนา แค่นี้ครับ เวลาผมหยอกกันผมจะร้องเพลงนี้ครับ
นำสินสอดทองมั่นมาก็ คุณกฤษดาวุฒิชุมสงฆ์นะครับ มามอบให้เป็นลูกเป็นเต้า นะครับอีกสักคนหนึ่งนะครับ พร้อมทั้งสินสอดทองมั่นในวันนี้นะครับ
ผมรู้สึกดดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ ได้ ได้รับเกียรติสูงๆมาเป็นประธานในพิธีครั้งนี้ ก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวได้ครองรักครองเรือนอยู่จนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรครับ
ที่รัก เธอเบื่อโลกเดิมๆหรือเปล่า เบื่อในที่ที่มันมีแต่เรื่องราว กวนหัวใจ จนลืมว่าสุดท้ายเราจูบกันเมื่อไร ที่รัก จับมือฉัน
ตอนนั้นยังไม่ตกหลุมรักค่ะ
ตรงไหล
ก็ได้ทำงานร่วมกันมาก็สี่ปีแล้วเขาเป็นครูเอกดนตรี
ฉันมีตัวเรือ
เราเป็นครูนาฏศิลป์ เรารู้สึกว่าเรามีความคิด มุมมองในการทำงานที่มีความคล้ายกัน เรารู้สึกว่าเวลาที่เราจะเลือกคู่ชีวิตใครสักคน
สอง
มันคือความสบายใจค่ะ เวลาที่อยู่กับเขา แววตาเขานี่แบบ ถึงเขาจะไม่ได้พูดความรักออกมา แต่สื่อออกมาทางแววตาได้ชัดมากว่าเขารักเรามาก แล้วเขาก็ยอมให้เราจัดงานในรูปแบบต่างๆ ที่เราเสนอเขาไปแล้วเราก็มีความคิดเห็นเหมือนกัน ขอขอบคุณมากๆนะคะ คุณสามี
พอตอนเอ่อเราทำงานอยู่ด้วยกัน เราก็เลยพูดคุยเราก็รู้จักกันมากขึ้น และเวลาเราอยู่ด้วยทำให้เรารู้สึกมีความสุข อยากจะบอกว่ารักเจ้าสาวมากๆ กว่ามันจะมาถึงวันนี้ได้ เราก็พิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างที่เรามีต่อกัน จนมันมาเป็น วันนี้นะครับ แล้วเราก็สื่อสารผ่านบทเพลงที่เปิดตัวของเราไปขอบคุณพี่ฮิวโก้มากที่มีเพลงนี้ให้ผม นะครับ ต่อไปนี้ผมไม่ต้อง อยู่ใต้เงาในความรัก อีกต่อไปนะครับ เรายืนอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รักกันมาก ๆนะครับ
เธออยากจะทำอะไร อยู่ตรงนั้นไม่มีใครห้ามสักคำ เธอไปกับฉันนะฉันต้องการเธอมากกว่าลมหายใจ เธอเป็นเหมือนเชื้อไฟ ให้เรือสำราญนี้ล่องไป จากโลกอันกว้างใหญ่ ไปในที่ที่เรา ไม่ต้องซ่อนใต้เงา ของใคร ให้เรือสำราญนี้ล่องไป จากโลกอันกว้างใหญ่ ไปในที่ที่เรา ไม่ต้องซ่อนใต้เงา ของใคร เออ อืม ฮ่า